สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสองสาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้สาวผู้ไทยก็สิมาอัปเดตอ่า ที่สาวผู้ไทยทำความสะอาดมื้อวานนี้เนาะจ้าเนาะก่อนที่สิลงไปนาจ้าพี่น้อง สาวผู้ไทยท่าน้องสาวก่อนจ้าเพราะว่ามื้อนี้เขาสิมาสีข้าวเนาะจ้าเนาะ ก็เลยสิพากันลงไปอ่า ขนข้าวใส่รถสีข้าวนะจ้า กะสิ อ่าถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะที่ว่าสาวผู้ไทยเฮ็ด ความสะอาดเอ่อจัดระบบระเบียบของอันอันมื้อวานนี้นะจ้าไปจ้าไปเบิ่งนำกันจ้า แทนแทนแทน นี่ล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง งามบ่จ้า เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่บ่ นี่ล่ะจ้า อ่าสาวผู้ไทยเอาของที่ อ่าทิ่มแล้วเนาะจ้าเนาะ อ่ากลับมาใช้ประโยชน์อีกคือเก่านะจ้า อันนี้ก็สิเป็นชั้นเพิ่นเฮ็ดชั้นวางรองเท้านะพี่เอ่อพ่อแม่พี่น้องบ้านนี้เพิ่นบ่ได้ใช้แล้วเนาะสาวผู้ไทยก็เลยเอามาเป็น อ่าที่ตั้งต้นไม้เนาะจ้าเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นอัน โต๊ะม้าหินอ่อนเก่านะจ้าพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ใช้ประโยชน์เนาะก็เอาไป ทิ่มไว้หลังบ้านซื่อๆนะจ้าก็เลย อ่าเอามาใช้ประโยชน์เนาะจ้าเนาะ ก็ เฮ็ดหม้องว่าง ว่างอัน เฮ็ดหม้องว่างอันต้นไม้ดอกไม้จ้าพี่น้อง เอ่อให้มันเป็นสัดเป็นส่วนเนาะจ้าเนาะ เป็นระเบียบเรียบร้อยจ้า นี่ล่ะแต่ก่อนมันสิรกคักจ้าหม้องนี้นะ รกอหลีสาวผู้ไทยเห็นงู สาวผู้ไทยก็เลยมีไอเดียนะจ้าว่าเออทำความสะอาด อ่าเก็บไปทิ่มแน่ อ่าแล้วก็เอาที่วัดที่ว่ามันยังดีอยู่ที่เป็นตาเอาไว้เนาะจ้าเนาะเอาไว้จ้า นี่ล่ะสาวผู้ไทยก็เฮ็ด ความสะอาดเอาของที่เฮาทิ่มแล้วกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกนะจ้าเป็นที่ว่าง ต้นไม้ดอกไม้เนาะจ้าเนาะนี่ล่ะ สาวผู้ไทยทำความสะอาด เสร็จแล้วจ้าพี่น้องแล้วก็หม้องนี้สาวผู้ไทยอาจจะบ่ได้เอาม้าหินอ่อนมาตั้งไว้เด้อจ้าอาจสิเอาเป็นตะแค มาตั้งไว้ก่อนนะจ้า อันนี้ก็คือ ต้นอ่าโป๊ยเซียนสาวผู้ไทยจะเอาไปซ้ำใส่น้ำไว้เนาะคือเพิ่นปรุงหาแล้วก็เอามา อ่า ไอ เพาะซ้ำได้อีกบ่เสียบเสื้อดินอีกนะจ้ามันก็ อ่าติดนะจ้านี่ล่ะมื้ออื่นจังสิเฮ็ดจ้า เพราะว่ามื้ออ่า บ่ช่วงนี้บ่ว่างเนาะสิได้ลงไป ขนข้าวใส่รถสีข้าวนะจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้ออื่นกะ แล้วจ้า มื้ออื่นกะจังเฮ็ดต่อเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะจ้า เป็นระเบียบเรียบร้อย งามกว่าเก่าจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้า จังไปพบพ้อกันต่ออยู่ทงไฮ่ทงนาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้กะ สิหนข้าวเสื้อล้อเด้อพ่อแม่พี่น้องสิให้แม่จับจับกล้องถือกล้องให้ ยืนอยู่นี่เจ้านะเอา ถือไว้ในนี้เด้อเพราะมันเห็นเห็น เห็นตลอด <laughs> จับไป
แหย่มันจะเอาเมื่อบานนำ
<laughs>
<laughs>
คอยเฮ็ดอันนั้นคอยเฮ็ดสอง
เออ
YouTube
ว่า
เออ ได้หนึ่งร้อยคนติดตามแล้ว
โอ้
ก็มันได้ห้าร้อยสิได้สร้างรายได้ได้
โอ้ป่านนั้นเขาให้ห้าร้อยผมบ่เดี๋ยวนี้
ห้าร้อยหรือพันเดี๋ยวนี้นะเขาห้าร้อยตะกี้นะพันหนึ่ง จังสร้าง <laughs> สร้างรายได้ได้ ถอนเขาใส่ล้อ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพิ่นจะแก้ไป มาซอยเพิ่น ถึงแล้วปะ
โอ้ยใส่หน่อยก็ดอก
ยับไปอีกบอก เนี่ยพอหนึ่งนะเร็วพอหนึ่งพอดี
มันสิหลายห้องอัดได้เพิ่นละสาวสามสิบ
บอก เอ้า เจ้าใช้อัดเป็นนะ เบิดละ เบิดแล้ว ใส่ล้อซุกไปบัดนี้
อย่าว่าสุกแก
เอาภาษาผู้ไทย <laughs> ภาษาผู้ไทยซุกเนาะซุกล้อ
เอาใจล้อแกไปบาดเดียว
เอาใส่ล้อแก้ไปหรือว่าซุกไป <laughs> ยูไปซุกไปเออแก้ไป <laughs> เพิ่นว่าอย่าเว้าซุกเฮาเว้าแก้เพิ่นว่านะเฮาเว้าแก้ไปอย่าเว้าซุกไปเนาะภาษาผู้ไทยก็ซุกล้อเนาะยูล้อเนาะพี่น้อง <laughs> รถสีเข้ามาแล้วพี่น้อง
อย่าทายซื่อๆโทรศัพท์น่ะเอิ้นเขามาสีเขาซอยแนวมันสีแล้ว
มาสีข้าวซอยแด
เออ
พ่อแม่พี่น้อง
เว้าแน่แน่ๆให้แต่เขาเบิ่ง
<laughs> พ่อแม่พี่น้องมาสีข้าวซอยแด รถสีข้าวมาแล้ว เตรียมท่าสีแล้ว คอยอันสิหั่นซอยเนื้อไว้เฮอเด้อ ทางนี้สิเป็นอันแผนกอัน ซอยเนื้อไว้ทาซุมเพิ่น เขาให้อันซอยเนื้อทาว่าซั่น รถสีเข้ากับมาพร้อมกันพี่น้องเอ้ยฟังอ่าฟังอันนึงกับไปซอยเขาได้ข้าวเดียวนึงพอดีทางเจ้าของมาก็ต้อง มาอันสีทางเจ้าของจ้าพี่น้อง คักขนาดรถ สีเข้าเพิ่นน่ะ เต็มเต็มกระสอบไว้เฮอไว้เฮอเขาแล้วกา สี สตาร์ทเครื่องทาแล้วพี่น้อง <laughs> ลุงใส่มาแล้ว นั่นเต็มแล้วพี่น้อง โหนขนาดพี่น้องเอ้ยสูงนี้ ภาษีเข้า สีแล้วแล้วก็หายเข้าแล้วแล้วก็กินข้าวจ้าพี่น้องกินข้าว <laughs> เฮ็ด
หมอก็น้อยเกี่ยวของเด้อเจ๊
เฮ็ดก้อยเนื้ออัน ให้อ่าซุ่มเพิ่นกินเนาะจ้าซื้อเนื้อมาก้อยจ้า
ผมก็ลืมมามาบัดนี้อืม ลืมเบิด
พี่น้องอืม
ถ้วยก็เอามาจากอันบุ
นี่ล่ะ
หลายอันอยู่ได้ถ้วย
ก็ สิพากันกินข้าวกินน้ำจ้าบัดนี้ มาเด้อมากินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้องก้อยขมจ้า ก้อยขมแก้วแกมเหล้าขาว เอ่อคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องฝากกด subscribe ให้สาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนนำแน่เด้อจ้า พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า